ของกระทรวงพาณิชย์ขอกราบเรียนเชิญ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าหลังการหารือกับห้างค้าปลีกรวมไปถึงยี่ปั๊วพร้อมที่จะกระจายสินค้าไปยังร้านค้าต่างๆนะครับไม่มีปัญหาขาดแคลนสินค้าในพื้นที่ประสบภัยขณะเดียวกันก็ได้ส่งพาณิชย์จังหวัดลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าในพื้นที่น้ำท่วมไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาซ้ำเติมผู้ประสบภัยครับ
การลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน ปีนี้เราทำได้ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ เจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ยคาดว่าปีหน้าเนี่ยถ้าทำทั้งปีนะครับเพราะเรามีแผนที่จะขยายแล้วก็เข้าถึงชุมชนได้มากเนี่ยก็เข้าใจว่าประมาณ สามหมื่น ล้านเนี่ยเราจะลดค่าใช้จ่ายได้เป็นเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราทำได้แข็งแรงมากขึ้น เราเอาโครงการต่างๆมาทำได้มากขึ้นก็อาจจะทำได้มากกว่านี้เพราะว่าเรามีความคิดที่จะเข้าสู่พื้นที่ของชุมชนให้กว้าง
ขณะเดียวกันยังสั่งการให้กรมการค้าภายในเตรียมความพร้อมช่วยเหลือหลังน้ำลดนะครับด้วยการจัดรถธงฟ้าเคลื่อนที่นำสินค้าราคาถูกไปขายโดยเฉพาะของใช้จำเป็นวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประสบภัยครับ